ข่อยยอมบ่ได้เด้พี่ถ้ามันเฮ็ดจั่งซี้มันซ้ำล้วงคองูเขียวหางไหม้พู้นเดะแม่นบ่เจ้าว่าเอา
ตีขากูแห้งเหรอ
กูบอกแล้วมีเรื่องยามใดโทรหากูยังวะจังสั่นล่ะเห็นบ่
สิให้โทรหาจั่งใดมันเอาโทรศัพท์ข่อยไปบ่ฟังบ่หูเว้าสู่ฟังอยู่หั่น
แม่นพวกมึงเลย
ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดวะข่อยคือย้านแม่ข่อยร้าย
มึงเคยไปมีเรื่องมีเล่าไผบ่มึงเขาคิวบ่จังว่าเขาเอาไปกัน
บ่พี่บ่เคยมี ถ้าถามว่าเคยขับรถกวนส้นตีนเขาบ่นั่นก็ดู๋อยู่
จังสละมันเขาจะเฮ็ดมึง
เออ
เอ้ามึงมาซ้ำเติมกูเฮ็ดหยังบัดนี้
กูไม่ได้สั่งเติมกูสอน
เห็นซะว่า
พ่อเราดังเลยมึงเปลี่ยนหาพองบ่
จังสั่นล่ะหึ
ซื้อมาก็ว่าบิดบิดตำรวจยึดไปสองสามพันหันมึงก็ซื้ออีกพอมึงรวยบ่ มาไอ้ สร้างนะพ่อแม่มาสั่งสอนห่าน
มึงด่าบอกกูเด้นี่
บอไปบอกให้มัน
สิเอาคืนจังไดวะติ มึงมาปรึกษาถือคนแล้ว กูนี่ ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวหั่น กูมีลูกน้องห้ำๆอยู่ประมาณจักห้าพันคนนี่ล่ะ <laughs>
โอ้เป่าพระรามเจ็ดตัวนี่
อีหลี เดี๋ยวกูพาเอาคืน กูโทรกิ่งเดียวเท่านั้นล่ะซุมนั่นลาบเป็นนากอง <laughs> เอาจังซี่ เขาว่าน้ำยอกต้องเอาน้ำบง
แสดงว่าข้อยต้องหาน้ำไปกิ้มมันแม่นบ่นี่
อืม เอา น้ำยอกเอาน้ำบงก็คือแบบ กูจะว่าจังไดวะ มันสิละปสีฟังลำเหมือนจบบ่บู้มหกนี่ พริกจิ้มพริกเกลือจิ้มเกลือมึงรู้จักบ่ต้องเอาคืน มึงล่ะ มึงกล้ามาล้วงคองูเขียวหางไหม้น้องกูบ่ มื้ออื่นกูสิพา ลุย
พากันไปไสหัน บ่ต้องไปหาเรื่องไปเลาะเลนเลย
ไปพาน้องไปหาหมู่
เป่ามาเก็บร้านซอยกันเป็นหยังเพื่อเป็นหยังซุ่มไม่ซุ่มไก่ ฮือตากันให้อีก เอาไปเก็บไว้หุ่น อันบักอ้ายหมูหันกลับไปเมี่ยนของ
ว่า
อย่าให้ตัวเบาเป็นเทื่อสองเด้อ
เอาจังได๋บัดนี้ เก็บได้ ไปแยกย้ายมื้ออื่นจังว่ากัน
ให้มาเนี่ย
แม่งกูเฮ็ดเวียกโทรมาดีแต่เนาะ แม่งกูบ่เฮ็ดบ่เห็นโทรมาจักเที่ย ฮัลโหล อิหยังลูกน้อง ฮะ มีเรื่อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่สูอยู่ซื่อๆบ่เป็นบ่หือ พ่อแม่สูนี่ส่งไปเรียนได้ บ่ได้ส่งไปหาตีหาต่อย เฮ็ดไปมันได้หยังกูถามสูดู บ่ได้หยังล่ะมึงเฮ็ดอิหยังซั่น โอ้ เขามาตีมึง มันบักไดก่อมันอยู่บ้านใดก่อ เฮ็ดคือจังกูสอนหั่นนะกันเชียกันบ่ลงตัวหั่นบักนึงก็จับหัวมันเงื้อขึ้นบักนึงก็จับเข็งดังเตะกันดังมันไหมสีโคตรหูได้ตัวอยู่นี่ บ่แม่นหยังดอกกูบ่อยากไปเอง กูอยากมันพากันเข้าโรงพยาบาลกันละเน่านะ เอาจังซี่ กันสูเคลียร์กันบ่ลงตัว เดี๋ยวกูสิไปเองบ่มีปัญหา บอกมันไปว่าลูกพี่ใหญ่สูนั่นถือว่าจังใดเอ็นแรงน้ำใจหั่นบอกไป อืมบอกไปแล้ว เอามันก็มีลูกพี่คือกันบ่ซุมน่ะ โอ้มันว่าลูกพี่มันใหญ่คัก มันแม่นบักใดก็บอกกูดู ฮะ ปักเป้า แม่นสักที สูตีกันเองฮะจะแตกยังบัดนี้ เออถอยทับซะก่อนเดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง ฮะ หรือก็ตีแล้ว ใส่ซากเอ้ย
มันไม่น่ากินหรอวะ หิวข้าวเว้ย เว้ เว้ เอา เต็ง โว้ยเนาะ ก็สร้างบ่ปากเลยได้เดี๋ยวนี้ เบ้อแต่งตัวรัวแท้ ซื้อว่าใส่ถุง เป็นหยัง น้ำเนี่ย บ่ได้พาใส่เบ็ดบ่ลูกเว้ย
ไอ้สมือนี่บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยเนาะ
เอา คือวางสั่นข้อยก็มากับซุมื้ออยู่แหม บ่แปลกๆเนาะเจ้านี่
เลี้ยวบ่ค่อยเห็นหายหัวไปเลยตั้งแต่เป็นหัวหน้าเด็กน้อย คือได้ข่าวว่าพาลูกน้องไปหาตีผู้อื่นบ่ติ เก่งคักว่าซั่น
นี่หยังเจ้าคือว่าบอกของสัตว์
เออ เฮ็ดกูก็บ่ได้ว่าดอกแต่ระวังนี่ล่ะจะไปตำต่อเขา
ตำต่อไปเดี๋ยวนี้น้องข่อยถือลักโทรศัพท์เนาะ ข่อยสูนข่อยเอาคืนเลยแหละ
จักสิบ่เขาไทบ้านใด
ก็จักแหละ รู้จักแต่ว่าเด็กน้อยบ้านแถวนี้แหละ สั่งสอนซื่อดอกพี่ มันเนี่ยเกิดเหตุไรกันใด
เออสั่งสอนกันระวังลูกพี่เขาเอาขึ้นนั่นล่ะ
เจ้าบอกอหย่างหูมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ผู้ข่อยบ่ได้บอกไว้แกเลย
มึงหูบ่บักลูกน้องที่มึงตีหั่น ลูกน้องกู แล้วมึงคิดว่ากูสิจั่งใดเอาค่าลูกน้องมึงถึกตี คือจังมึงถึกตีจังซี่เนาะเป็นกูกูซอยมึงบ่คันกูบ่ซอยเขา เขาก็สิบ่นับถือกู
เอา
บอกลูกน้องกูหั่นบอกให้กูไปสาสางลูกพี่ฝั่งนั้นให้ได้เดินบ่ บัดที่นี่ลูกพี่ฝั่งนั้นก็มึงเนาะแม่นบ่
อืม
สิ่งที่มันบอกก็มีแนวเดียวเท่านั้นตัวกูคิดว่าอยู่ดิ
อีหยังลูกพี่
ซุมื้อนี้มึงยังได้ออกกำลังกายได้ซ้อมแล่นบ่
ก็ บ่ค่อยได้ออกปานใดพี่แต่ว่าก็เตะบอลกับซุเล็กน้อยนั่นล่ะยามแลง
ร่างกายแข็งแรงดีอยู่ตัวเนาะ พอได้กับกูบ่จักยกสองยกบ่ล่ะ
โอ้ก็เป็นบ้าติ ผู้ใดสิเป็นโว้ย บ่หยังก็ได้เนาะเฮือ
คือเรื่องนี้มันก็สิจบลงแบบนี้แหละ บอกกูกับมึงมันก็มีบทบาทต่างกัน มึงก็มีแนวต้องแบกรับกูก็มีคือกัน
เนาะเจ้าว่าเอาสิเจ้าเอาจังได๋ ฮะ
เอาจังซี่เป่ามื้ออื่นสี่โมงแลงมึงพ้อกันอยู่หน้าเถียง ตัวโตโตพร้อมบ่ต้องเอิ้นไผ
ของสั่นอีหลีวะ
มึงว่ากูบ่เล่นอยู่บ่
อ๋อเจ้าบ่เองเด้พี่ ไปนับถือเจ้าเด้ไปบ่เฮ็ดเจ้าดอกแต่ว่าอันนี้เจ้าบ่เองนะเจ้าเอ้ยปากไว้แล้วนะ
เออกูคำไหนคำนั้นบ่ขึ้นคำดอก
อ้าว ได้ตัว แต่เจ้าว่างสั่น
ออกกำลังกายเลยเด้อ สกลมสกแรงเหรียญสักวัน เพื่อมื้อบ่ได้สกกูจักมัดนะ
ไปรับมวยหาคนรถเจ้า อย่ากินกับกู อย่ามาเก่งกับวัยรุ่นดอนแคน เออ
ชั่วโมงบินมันหน่อย
เออบ้านเหนือกับบ้านใต้มันสู้บ้านใต้ไม่ได้ดอกนะ ตีนบ้านแต่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่อนอ่อน
เจ็ดวี
เออ
ฌาปนกิจ
ต้องมัดจบแล้วโคตรย่างเลย
ว้าย
โอ้จะเดือดจะเดือดไปเนาะ
ร้องมือเสร็จแล้วหำมึงก็ได้นี่คุณมัดเลยน้ำใจเนาะ
โอ้ยว่ะจวดเลย
ตีบ่ต่างท่านจะได้เป่า นี่ละบักแก่นลอยเลยน้ำใจนะ
ปานนั่นน่ะ
ชั่วโมงบินมันยังน้อย
ผู้ใดสิกล้าเสนอสั้นดังมาให้ลูกพี่กูตี
เฮ้ยถอดก้อน
เออลูกพี่ ว้าย ฟังไปเลย วิชามาเจ้านะ
บ่ยากบ่ยาก
เออ ไอ้หลับไปอีกโดนอยู่
มึงแต่ฟังผู้ใหญ่บ้านประกาศฌาปนกิจโลดว่าเก็บเงินค่าศพผู้ใดเลยนะ
อุ้ยเห็นยังบ่มีเงินใส่ซองอยู่
โอ้ยใจสั่นแล้วคิดยากนั่งเลยวะ นี่
ไอ้เจ้าแทนใบเป่ามันนั่นแห้งไป
บ่มันก็ กำนะจังหน่อยมึงจะไปเอาอะไรขี่ไม้พระแหงท่านหาได้อยู่นี่
อันนั้นนะแม่ง ไม่สั่งสอนแม่งยิ่งไม่รู้สึก ให้บอกว่า ต้องให้มันเจ็บตัวแน่
ลองเบิ่ง
ตำนั้นยังบอกบอกนะ
ที่มาสิเฮียน